ค่ะ คุณผู้ชมคะ มีข่าวด่วนค่ะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศเมียนมานะคะ ขนาด 7.4 แมกนิจูด ความลึก 10 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เหนือ ห่างจากปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ 326 กิโลเมตรค่ะ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ สพช. นะคะ รายงานรู้สึกสั่นไหวบริเวณหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งอาคารอยู่ในระหว่างการก่อสร้างใกล้สวนจตุจักร ได้ถล่มลงมาในอาคารนะคะ มีคนงานประมาณ 50 รายค่ะ หนีออกมาได้ 7 ราย ติดในอาคาร 43 ราย ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ และเหตุนี้ค่ะ ยังส่งผลถึงทุกอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีค่ะ ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ทั้งแพทย์ พยาบาล ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่อยู่บนเตียงสูง อยู่ตึกสูงเนี่ยค่ะ ต่างรู้สึกได้ถึงโคมไฟแจกันโยกไปโยกมาเนี่ยค่ะ แพทย์ พยาบาล ญาติผู้ป่วยที่ต่างกันตื่นตกใจพากันวิ่งหนีออกมาจากตัวอาคารค่ะ เช่นเดียวกับทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ ก็ได้อพยพคนไข้ลงจากตึก หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวค่ะ ขณะนี้คนไข้ที่อยู่ด้านใน
จ้ะ
ก็หาที่ที่ปลอดภัยรอออกมาค่ะ ขณะที่ผู้ใช้บริการก็ต่างขับรถออกจากโรงพยาบาล ตอนนี้ก็จำนวนหลายค่ะพี่แก้วค่ะ
ค่ะ ส่วนที่อาคารหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานะคะ ถนนสุรนารายณ์ในตำบลในเมือง ขออภัยค่ะ ตำบลในเมืองนะคะ กรรมการหอการค้าและเจ้าหน้าที่นะคะ ต่างก็รู้สึกได้ว่า คือจั่งว่าอาคารมันโยกไปโยกมานะคะเนาะ พากันแล่นลงบันไดหนีออกจากตัวอาคารค่ะ
ค่ะ
ทั้งฟุตบาทแน่นะคะ ทางเท้าแน่ เพราะว่าเกรงว่าสิบ่ปลอดภัยนะคะและที่ห้องประชุมโรงแรมเดอะริช
ค่ะ
ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดอบรมข้าราชการ พนักงานราชการกว่า 150 คนนะคะ
ค่ะ
ขณะนั่งอบรมค่ะ ในห้องประชุมกะสั่นสะเทือนนะคะ โคมไฟเทิงฝ้าเพดานกะแกว่งไปแกว่งมาค่ะ น้องกวาง เฮ็ดให้ผู้เข้าอบรมต่างตื่นตระหนกนะคะพากันแล่นหนีออกมาเอาตัวรอดนอกอาคารค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ชุมชนอยู่สบายชาวบ้านนะคะ ที่เลี้ยงปลาเอาไว้ในตู้ปลานะคะ ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะที่เกิดแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว น้ำในตู้ค่ะก็กระเพื่อมไปมาคือกันค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ค่ะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางค่ะได้ติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวและให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดค่ะดำเนินการดังนี้ค่ะให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดค่ะติดตามสถานการณ์และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวอย่างต่อเนื่องชี้แจงทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อลดความตื่นตระหนกรวมถึงแนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยและการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานราชการค่ะสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยตามระเบียบหลักเกณฑ์ค่ะพี่แก้วคะ
ค่ะส่วนที่สนามบิน KHONKAEN ค่ะน้องกวางก็ได้เร่งตรวจสอบรันเวย์นะคะหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวทั่วไทยเบื้องต้นนะคะบ่พบว่ามีผิดปกติค่ะขณะที่สายการบินพาณิชย์งดทำการบินตามคำสั่งของหอบังคับการการบินนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านผู้โดยสารทยอยขอเลื่อนตั๋วเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากความห่วงใยนะคะถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยของเฮานำนะคะเพราะว่าสิเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงเฮานำเนาะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ